ดูพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนครับผมมื้อนี้พ่อกับบ่าวนัดฮักนัดชาแนลนะครับผมสุดหล่อพานาพานาบุย มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องพาพี่พาน้องมากินตำบักฮุงกับ ข้าวเหนียวกับ ไก่ย่าง ไก่ย่างไม้ละสิบครับผม เว้าแล้วน้ำลายแตกปะพี่น้องกินกันเลยนะครับเนาะผักกับมีนี่แหละครับตามเห็นนี่แหละครับ อ่ะนี่นะครับ ตักใส่โจโจเลยครับ ตักใส่โจโจเลยนี่ น่า อ่ะซ้ำนี่พ่อพี่น้อง ซ้ำนี่พ่อข้าวเหนียวอยู่ไสล่ะ ข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะอ่ะข้าวเหนียว กับ กับ น้ำ <laughs> แซ่บๆพี่น้องอ้าว ไก่ย่างอยู่ไสวะเดี๋ยว อ่าขาดบ่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวเลือกเลือกเลือกอันไหนไงวะ <laughs> พี่น้องบ่ต้องเลยบ่ต้อง บ่ต้องบ่ต้องแกะเลยเอาเถอะ กัดใหม่ดังโปะโหลด ว่าง พี่น้อง คำยังไง ตุยคำยังไงพี่น้อง นี่ อืม อืม พี่น้อง กัดกระถินใส่ คำยังไงพี่น้อง มื้อนี้ตำบ่มีบักพริกบักพริกอันบักพริกมันสีเขียวนะพี่น้อง อืม อืม ผักกันจอง มื้อนี้ลมแห้งพี่น้อง ลมสวยๆเลย ลมสวยๆเลย ปิ้งไงพี่น้องซื้อว่าปิ้งไงปิ้งละสิบบาท อืม มื้อนี้ข้าวเหนียวสี่ห่อพี่น้องจะกินเบิดหรือบ่ อืมคำใหญ่ๆอีกพี่น้อง คำใหญ่ๆอีก อืมใบใหม่บ่ กันจองพี่น้อง ผมสิกินดอกมันเลย อืม งามอยู่บ่พี่น้อง งามเนาะ คันไผกินข้าวบ่แซ่บก็มานั่งกินแบบผมเนี่ย กินนำบรรยากาศธรรมชาตินี่มัน คันผู้ใดอยากกินข้าว บ่หลายนี่มานั่งกินนำป่านี่โอ้มันกินข้าวแซ่บพี่น้องกินข้าวได้หลายคำคำใหญ่พี่น้อง กฐิน ไก่ก็ตอนใหญ่ครับพี่น้อง ไม้ละสิบบาท ดูพี่น้อง พี่น้อง คำใหญ่ๆคำสุดท้าย คุยคำใหญ่ๆเลย พี่น้อง อืม คำใหญ่ๆพี่น้องคำสุดท้าย อ้าวพี่น้องเอ้ย อิ่มละบาดนี้ อู้อิ่มข้าวเหนียวห่อหนึ่ง อิ่มอิ่ม ซื้อมาหลายซื้อพี่น้องบ่เบิด มีผักอันนี้แซ่บผักกระถินพี่น้องนี่ กระถินแซ่บ แต่ก็ตำหมกฮงตำหมกฮงกับบ่เบิด กะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม แล้วก็อยู่นำกันตลอดมาจนฮอด ห้าพัน ซับสไครบ์ ผมก็บ่ทันมี บ่มีทุนที่สิไปซื้อ จระเข้ ย่างมาสู่พี่น้องกินเนาะครับเนาะ แต่ว่าสักมื้อหนึ่งผมสิเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่ง กินย่างจระเข้ ตามที่พี่น้องขอมาเนาะครับเนาะ อ่า จังไดก็ จังไดก็ต้องมีมื้อนั้นคันพี่น้องยัง เบิ่งแย่งกันเบิ่งแย่งบ่าวนัดฮักนัด Channel นะครับช่องฮักนัด Channel เอาไว้พ้อกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งๆให้ผมนำเด้อครับสำหรับบ่าวนัดก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ